วันที่เพื่อนๆเห็นคลิปนี้ไม่รู้ว่าวันที่เท่าไหร่แต่วันนี้คือวันที่ 3 ตุลานะครับ วันนี้เกม NBA 2K24 Arcade Edition ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และจากที่เพื่อนๆ request มามากมายนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันครับผม อย่างแรกขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า NBA 2K24 Arcade Edition มีแค่ใน iOS เท่านั้นนะครับ ใครที่เล่น Android ต้องเสียใจด้วยคุณยังไม่ได้เล่นนะแต่ผมหวังว่าเขาจะ add เข้า Android ในเร็วๆนี้นะครับ เปิดมาก่อนเลยนะครับ โหมดที่เราเห็นมีอยู่ 4 โหมดนะครับ ก็คือ Play Now My Career The Association แล้วก็ The Greatest นะครับ เราไปเริ่มที่ Play Now กันก่อนดีกว่า เปิดเข้าไปที่ Play Now ครับนะ อย่างแรกเลยโอ้โอเค โอ้มีแอนิเมชันด้วยนะ ปีก่อนรู้สึกจะไม่มีนะครับผม ตอนนี้เรามีแอนิเมชันเหมือนพวกPC แล้วก็ PS5 แล้วนะครับผม โอเค โอเค ไหนโหลดเข้ามาแล้วจะเป็นยังไง ขอดูหน่อย มีกราฟิกด้วยนะครับ ตอนนี้ปีก่อนรู้สึกจะไม่ได้สวยขนาดนี้นะ โอเคครับ มา tip off โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับมุมกล้องนิดนึง ใครอยากได้มุมกล้องเหมือน PS5 ให้ปรับเป็น 2K นะครับผม โอเคครับผมมาฮะ เราเล่นเป็นDallas Mavericks นะครับผม ก็ไม่มีอะไรครับ โหมดนี้คือ NBA ทีมเจอกับ NBA ทีมไม่เฉยนะครับ เราก็เล่นได้เป็น Play Now ครับ ไม่ได้ของรางวัลอะไรยกเว้น VC นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ โหมดนี้ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรนะครับ แค่ถ้าเราอยากลองเล่น NBA ทีมไหนเจอกับทีมไหนเราสามารถมากดได้ตรงนี้เลยนะครับผม ไหนๆเราเข้ามาแล้วผมขอดูแอนิเมชันของปีนี้หน่อยแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะ โอเค เราไปที่พี่ไคลี่ครับเพิ่งมาไทยนะฮะโอเค ขอสกินหน่อยพี่ สกินสกินสกิน สวยครับ ขึ้น โอ้ยเฮ้ยใจเย็นพี่เอ้ย
And Thompson sends it back.
โดนทอมสันกูบล็อกไปดิไปไคลี่พี่ pull up jumper เอ้ยไปฮะลูก้าโชว์โหดนะครับ แต่เอาจริงกราฟิกสวยมากนะ กราฟิกสวยมากจริงๆนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าปีก่อนสวยเท่านี้ไหมแต่ว่าปีนี้คือ โอ้โอเคลูก้าถ้าให้พูดถึงแอนิเมชันของปีนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าความสมจริงเนี่ย อยู่ในระดับของ NBA 2K24 ใน PS5 ปีที่แล้วนะครับผม คือ 2K25 ของ PS5 ปีนี้คือผมบอกเลยว่ามันอีกระดับหนึ่งจริงๆนะครับ แต่ในโทรศัพท์น่าจะยังไม่ถึงขนาดนั้นนะ โอเคครับ โหมดต่อไปนะครับ ก็คือโหมด Blacktop นะครับ โหมดนี้คือการเล่น Street Ball แล้วฮะเราสามารถเลือก player ตัวไหนก็ได้มาเล่นนะครับ รวมถึงตัว My Career เราด้วยนะครับ เพื่อมาเล่น 3-3 นะครับ 1-1 2-2 หรือว่าอะไรไปถึง 5-5 เลยก็ได้นะครับผม แล้วก็มี map ให้เลือกทั้งหมด 2 map นะครับ ก็คือ Kingdom แล้วก็ Cruise Deck อันนี้นะครับบนเรือเลยนะ ต่อไปครับโหมด Multiplayer ครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอไปลองให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วกันนะครับ ว่าถ้าเล่นจริงๆเนี่ยมันจะ lag มากแค่ไหนนะครับผม แล้วก็ข้างในเนี่ยจะมี Online NBA Blacktop นะครับ Play with Friends แล้วก็ Local Network นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองเล่น Blacktop หน่อยไม่รู้จะเจอคนหรือเปล่านะฮะ เปิดมาวันแรกอ๋อโอเค เจอคนแล้วนะครับผม อันนี้ผมยืมโทรศัพท์แฟนมานะครับ มันก็จะคือขึ้นว่าคิตตี้น้อยนะฮะ แต่ว่าไม่ใช่ชื่อผมนะ โอเคแต่ตอนนี้คือกระตุกกระตุกเอาเลยนะ กระตุกกระตุกเอาเลยนะ อันนี้น่าเป็นที่ network ไม่ใช่โทรศัพท์นะครับผม โอ้โห มันกระตุกมากเลยวะ เออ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  lag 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 ฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะได้เรียกตัวไหมเนี่ยวันนี้อ่ะอ่ะเททำกูเว้ย อะไรอ่ะ มัน connection loss ไม่หยุดเลยเพื่อนผมไม่เข้าใจว่ะ คือไม่หน่วงก็ connection loss มีอยู่ 2 อย่างอะ2K เราดูในเกมนะฮะ เราดูในเกมอย่าพึ่งไป judge ตอนนี้ โอเคครับผมมา กว่าจะโหลดเข้าเกมนะฮะ โอ้โห อุปสรรคเยอะอ่ะ เข้าเกมมากระตุกก่อนเลยนะฮะ โอเค เฮ้ย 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 โอ้โห เล่นยังไงอะการชิบหายแล้วดูแลนชุด โอ้โห แล้วก็ตุกขนาดนี้ ไปแก้เกมสักทีเหอะเน็ตบ้านผมไม่ได้กระจอกเลยนะครับ ถ้าออนไลน์มันเล่นได้มันก็ควรจะเล่นได้บนเครื่องผม เพราะเน็ตผมไม่กระจอกเลยจริงๆนะครับ น่าจะเป็นที่เกมนะ ก็ใครที่เล่นได้บอกผมไปใต้คอมเมนต์ทีนะฮะ โอเคครับโหมดสุดท้ายนะครับของ Play Now คือ 2KU อันนี้ไม่มีอะไรครับ เป็นการสอนเล่นเฉยๆนะครับผม เรามาโหมดที่เพื่อนๆทุกคนนะตั้งตารอดีกว่านะครับผม My Career ครับผม เรากดเข้ามากันเลยครับ เรามาดูกันว่ามีอะไรนะครับผม My Career Begin Career ครับ โอเค เปิดเข้ามานะครับ เราสามารถที่จะเลือกหน้าของเราได้นะครับ แล้วด้านซ้ายก็จะมีให้ตกแต่ง detail color อะไรต่างๆ ได้หมดเลยนะครับผม โอเค เราไปกันต่อไปแล้วไม่เน้นตรงนั้นมากนะครับ เรามีตำแหน่งให้เลือกทั้งหมด 5 ตำแหน่งเหมือนเดิมครับ Point guard ถึง center นะครับ เราเลือกชื่อได้นะครับ เลือก jersey number เลือกมือได้เหมือนเดิมปกติทุกภาคนะครับผม โอเค ต่อมาเป็น build นะครับ เราสามารถเลือก height weight wingspan แล้วก็ body shape ได้ปกติเลยนะครับผม ซึ่งพวกนี้ก็จะมีผลกับ attribute ที่เราจะมีด้วยนะครับผมก็นั้นเลือกดีๆนะเมื่อเลือกดีๆ ต่อมานะครับเป็น set your potential ครับ เราสามารถเลือกได้ครับว่า build เราเนี่ยเราต้องการที่จะเด่นเรื่องอะไร แล้วเราต้องการจะมีแบบจุดแข็งอะไรอ่ะก็ต้องมีจุดอ่อนด้วยนะครับ เราก็ต้องเลือกกันไปว่าเราต้องการได้อะไรแล้วก็เสียอะไรนี่ก็ไม่มีอะไรครับปกตินะครับทุกปีมีอยู่แล้วนะฮะคือปีนี้เราสามารถเซตเองได้ผมไม่แน่ใจว่าปีที่แล้วมีเซตเองหรือเปล่านะครับแต่ก็ปีนี้มีทั้งเซตเองได้นะครับแล้วก็เลือก preset ได้เหมือนกันนะครับผมต่อมานะครับเป็น take over นะครับผม primary นะครับก็คือ take over หลักเรานะครับเราต้องการจะอะไรสมมติผมเป็น slasher ก็คือเข้าในโหดๆแล้วก็เลือกไปเลยฮะ secondary นะครับผมเราเลือกอะไรก็ได้นะนี่ผมเอาเป็นยิงลั่นยิงโหดนะครับโอเคครับแล้วนี่ก็คือสรุป build ของเรานะครับ point guard 6 6 ฟุต 3นะครับผมถนัดมือขวาเลือกธงเลือกทีมนะครับเลือกได้หมดเลย Timberwolves ก็ได้นะฮะโอเค entering my court โอเคครับก็เข้ามาแล้วฮะ my court นะครับผมเปิดเข้ามาเราเลือก endorsement ก่อนนะครับโอเค เข้ามาแล้วฮะ อันนี้เราเดินใน My Court ได้ด้วยนะ ผมไม่แน่ใจว่าปีที่แล้วเดินได้ไหมนะครับ แต่ปีนี้ก็ใครที่อยากมาเดินเล่นใน My Court ก็มาเดินได้ โอเค เราหยิบบอลขึ้นมาแล้วก็ practice ได้นะครับผม เขาทำให้มันแบบใกล้เคียงกับใน PC กับคอนโซลขึ้นไปทุกทีนะครับสำหรับ mobile นะ
แต่นี่คือสิ่งที่ผมเพิ่งมารู้ที่หลังครับเพื่อนๆ ว่าตอนนี้นะครับเรามี park ให้เราเดินแล้วนะครับ หรือเรียกว่า mini neighborhood นั่นเองนะครับอย่างที่เพื่อนเห็นนะครับ เราสามารถที่จะเดินมาในไอ้เจ้า park ตัวนี้แล้วครับแล้วเราก็สามารถเห็นนะครับคนที่เล่นอยู่ใน park ได้เราสามารถไปจอยเขาได้ด้วยนะครับไปเล่น streetball ได้ด้วยนะฮะข้างหน้าที่เพื่อนเห็นคือบ้านของเรานะครับแล้วก็ข้างหน้าตรงนั้นก็คือ shop นะครับผมเป็น NBA Store นะฮะก็คือตอนนี้เราสามารถคล้ายๆกับว่า mini open world นั่นแหละนะครับเราสามารถที่จะเดินออกมาเดินเล่นได้แล้ว ผมว่าไอ้สิ่งนี้มันเป็นก้าวแรกที่ดีมากๆสำหรับ NBA 2K Arcade Edition นะเพื่อนแสดงว่าในอนาคตเนี่ย map จะต้องใหญ่ขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นชาว mobile รอกันได้เลยฮะ
ถ้าเรากด start นะครับ เราไปที่ my player เราก็จะเห็น stat ของตัวเรา ซึ่งจะมี attribute animation ทุกอย่างที่เกิดกับตัวเรา เราสามารถที่จะเปลี่ยนแล้วก็ปรับแต่งได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับโหมดต่อมาครับผม The Association นี่ก็เหมือนเราเลือกทีมหนึ่งทีมที่เราจะเล่นนะครับ แล้วเราก็พาไปสู่แชมป์แค่นั้นเองนะครับ ก็ไม่ค่อยได้เป็นที่นิยมเท่าไหร่นะครับ แต่ก็มีคนที่ชอบอะไรก็สามารถมาเล่นตรงนี้ได้นะครับโหมดสุดท้ายครับผม The Greatest นะครับ โหมดนี้ก็คือโหมดที่ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ คือโหมดที่เราเนี่ยไปเล่น moment ของ
NBA player คนนั้นๆนะครับที่มันเป็น moment glory ของเขานั่นเองนะครับซึ่งระหว่างที่เราเล่นไปในแต่ละ chapter นะครับเราก็จะสามารถอัปเกรดตัวละครของเราไปได้ด้วยนะครับผมในเรื่องของ Take Over แล้วก็ Badge นะครับผมซึ่งเราก็เล่นไปเรื่อยครับเราเล่นเป็นเหมือนสวมบทเป็น NBA player คนนั้นๆนั่นเองนะครับซึ่งในที่นี้ผมไม่แน่ใจว่ามีแค่เจสันไททัมหรือว่ามีคนอื่นๆด้วยนะครับแต่เขาเอาเจสันไททัมขึ้นมาก่อนเพราะแน่นอนครับเขาเพิ่งชนะแชมป์ไปเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมรีวิว NBA 2K25 Arcade Edition แบบคร่าวๆนะครับผมใครที่อยากให้ผมเล่นนะครับก็พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้ว่าอยากดูซีรีส์ My Career อะไรอย่างงี้ก็บอกไว้ได้เลยนะครับผมอย่างที่บอกครับเดี๋ยวผมจะไปซื้อไอ้เจ้าอะแดปเตอร์ตัวใหม่แล้วครับแล้วภาพในเกมจะสวยขึ้นเยอะเลยนะครับตอนนี้คือภาพมันยังแตกๆอยู่แต่ว่าถ้าผมดูในโทรศัพท์เนี่ยผมบอกเลยว่ากราฟิกภาคนี้สวยมากนะครับผมโอเคเรามาพูดถึงความคุ้มดีกว่านะครับใครที่ชอบเล่น NBA 2K ทุกภาคอยู่แล้วแน่นอนว่าคุณจะต้องซื้ออยู่แล้วนะครับเพราะว่าถ้าคุณเล่นภาคเก่าเนี่ยมันจะเป็นทีมเก่าเพราะฉะนั้นมันจะไม่ real มันจะไม่สมจริงนะครับคุณจะต้องซื้อภาคนี้อยู่ดีนะครับส่วนคนที่ยังไม่เคยเล่น NBA 2K Arcade นะครับแล้วถามผมว่าซื้อเนี่ยซื้อรายเดือนเนี่ยมันคุ้มไหมนะครับผมบอกเลยว่าคือตอนนี้เกม NBA 2K ที่มีแอนิเมชันสมจริงที่สุดในโทรศัพท์เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 เวอร์ชันนะคือ NBA 2K Arcade เนาะก็คือ 2K24 25 Arcade นะครับผมกับอีกอันหนึ่งคือ NBA 2K MyTeam นะครับผมซึ่งทั้ง 2 อันนี้มีแอนิเมชันที่สมจริงเหมือนกันนะครับผมแต่ถ้าเป็น Arcade เนี่ยคุณจะต้องเสียเงิน 150 บาททุกๆเดือนนะครับคือถ้าคุณซื้อมาแล้วคุณเล่นโหมด My Career แล้วคุณ enjoy กับมันคุณอยากเล่นโหมด Play Now Blacktop แล้วคุณ enjoy กับมันเนี่ยคุ้มนะครับแต่ถ้าคุณต้องการที่จะเล่นเกมบาสเฉยๆที่มันมีแอนิเมชันสมจริงอะเราไม่ต้องการเล่น My Career หรือไม่ได้สนใจโหมดอะไรคุณแค่อยากเล่นเกมบาสที่แม่งมีแอนิเมชันสมจริงเนี่ยคุณรอให้ NBA 2K MyTeam ออกภาคใหม่มาแล้วเล่นอันนั้นดีกว่า คุณจะได้ไม่ต้องเสียเงิน 150 บาททุกๆ ปีนะครับอันนี้เป็นคำแนะนำส่วนตัวจากผมนะครับผมแต่ใครที่ enjoy โหมด My Career หรือว่า Play Now Blacktop งี้คือซื้อมาเลยคุ้มอยู่แล้ว แต่พวกนี้ส่วนใหญ่คนพวกนี้จะเป็นคนที่ซื้อ NBA 2K ทุกปีนะครับซึ่งก็แน่นอนเขาก็ต้องซื้ออีกรอบหนึ่งอยู่แล้วนะครับแต่ใครที่เพิ่งจะเข้ามาในวงการนี้ใหม่ๆเนี่ยผมแนะนำนะรอ NBA 2K MyTeam ดีกว่านะครับผมว่าตรงนั้นจะคุ้มที่สุดสำหรับคุณนะครับผมโอเคครับขอบคุณเพื่อนที่ดูจนจบนะครับนี่คือการรีวิวของผมคร่าวๆนะครับผมบอกเลยว่าไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงจากภาคที่แล้วมากยกเว้นแค่อัปเดตทีมเท่านั้นเองนะครับแอนิเมชันยังไม่ใช่แอนิเมชันที่ brand new เหมือนกับแอนิเมชันใน PC กับ PlayStation ตอนนี้นะครับผมก็ขอบคุณเพื่อนที่ดูจนจบนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายคนนะครับเจอกันในคลิปหน้าใครอยากให้เล่น My Career พิมพ์ไปใต้คอมเมนต์ได้นะครับเจอกันนะ